อันนี้บอจอเฮ็ดความนี่
บ่จักต่อไหน
อ๋ออ๋อเห็นอยู่ตัวที่มันยังโตยังถักใหญ่บ่แล้วกับหมู่นะ
เออนั่นแล้ว
เออ
เออเนาะพ่อ
มันถือปูนปูนผงผงไอ้ที่ปูนอยู่ทั้งห้อง
อ๋อ ครับ ที่จริงนะมันต้องแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะเฮ็ดหังเนาะมันก็สิแล้วพร้อมหมู่มันน่ะนะ
แม่นแม่น
ผมรู้ว่าอ้าวมันคือบ่เฮ็ดหังสำหรับ
บ่เฮ็ดนั่นคือเก็บใจ
เออมันตก
เออมันตกใส่ปูน
มันตกลงใส่ปูน
เอาข้างไว้หันข้างไว้นี่ล่มพัด ไว้ลงจะเก็บไป
<laughs> บ้านหลังใหม่กำลังทำเสร็จบ้านงามแม่หลอด
กองกองกองลงเบิดก็อยู่
เอิ้นหลานมายายซอยกับว่าจาน
เออมันดุบดิบดุบดิบตีละ
ร้านก็บ่ไหว
มีเบิกมีเบกเสียกบ่มาเหมือน
เนาะ
บ่มาจักมือเข้ายายนี่
บ่มาแล้วเฒ่าก็สิยากของเฒ่าติ
ยายเว บ่มาซอมึงเลยจังเฮาได้จังไดจังเฮาอยู่จังไดอือ
อันนี้แม่กำลังสาวดงแรก ปกติไหมนี่วันแรกนี่หังมันจะไม่ใหญ่มาก มันจะเป็นหังน้อยเนาะแม่เนาะ
บ่ฮู้ล่ะ <laughs> ฮู้แต่ว่ามัน
แต่มันแต่มันแก่นดีอยู่นะครับนี่อืม
เออ นี่ตักอันสุกมือแรก
แม่อันนี้อันทับทิมหมดบ่นี่
แม่น
แม่นบอกว่าพันพัน พันเฮาบ่ปนบ่นี่
บ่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 ได้ปน
อืม นี่ครับ อันนี้ฝักวันแรกจะไม่ใหญ่เห็นไหมครับทุกท่านตรงจอเนี่ยจะใหญ่กว่า แม่ไม้มือสองสิโตใหญ่กว่า
เราใส่หนา
โอ้บัวพ่อใส่หนาบ่นี่
อืมเราใส่หนาอันมือสองเราบ่ใส่หนาปักอย่างเดียว
อืม ครับ
มันกินลำเราใส่แล้วอันนั้น
นี่ครับแม่กำลังสาวอยู่
เราใส่อัน
จี้ก็เอากลางหมุนเขาไปหั่นไว้ที่นี่
จอ
<laughs>
ทั้งตีทั้งแทงหมอนแล้ว
อันนี้ก็
ไปเบิ่งดอกบ่
นักอือลืออยู่หันมา
ไปเบิ่งดอกบ่ที่
มาเยี่ยมยาย
ไปเบิ่งสิ่งเฮา
ทีนี้เรามาเบิ่งกี่ยาย
สามหลัง
แม่กำลังต่ำมัดหมี่ มัดหมี่ลายดอกดาว ไหมบ้าน
ดอกจัน
ไปเข้าไปดูรังไหม ตรวจรังไหม เพื่อนฝนตกเพื่อนเลยบอกมาบ่ มันกินไหมคือบ่กินอ้วน
ปานว่าโอ้ ปานนี้ยังพอได้ไปท่านยังอยู่บ่ดิ
ไม่ใหญ่แล้วสาวได้เมื่อละสองด้งหนึ่งตัว อ้วน นะครับเอาเปิดเข้าไปให้เขาชม อันนี้เป็นไหมชุดแรกที่เก็บออกนะครับผม
เอาใหญ่ไหมก็ให้หน่อยสิ
<laughs> อันนั้นเป็นไข่พันนางน้อยของหมูคำที่นำมาให้แม่ เลี้ยงนะครับผม <coughs> งามอยู่นะครับผมฝักหลอกนะครับทุกท่านท่านใดอยากได้พันสั่งได้นะครับผมเพราะว่าแม่จะสาวอีกประมาณ สามสี่ วันนั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้คัดไว้ให้เนาะ อันนี้เป็น ไหมเอาเข้าจ่อวันแรกนะครับผมพ่อใส่นานะครับผม เราใส่จ่อนาพ่อตัวนี้ทั้งเทิงมีแต่ทั้งใหญ่ๆใหญ่กว่านี้อีก นี่นี่ทั้งเทิงมีแต่รุ่นนี้ วัน จำวันได้อยู่บ่ละแม่โอ้เราจำได้อยู่เราแยกอยู่ นี่ครับท่าน